สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษค่ะ ไม่ได้เจาะจงช่วงระยะเวลานะคะ สะดวกเข้ามาดูช่วงไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงนั้นๆค่ะ ใบแรกนะคะได้ไพ่เทพพระจันทร์ค่ะ ตามมาด้วยเทพธิดาพระจันทร์และใบสรุปคือไพ่พระแม่อุมาค่ะ ไพ่เทพจันทร์ขึ้นเป็นใบแรกนะคะ บ่งบอกว่า ตัวคุณเองค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็ เอ่อเรียกว่าพิถีพิถันในทุกๆเรื่องที่คุณทำ แต่จะเหมาะกับงานอดิเรก หรือว่างานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่างานประจำนะคะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ประกบกับเทพพระจันทร์แน่นอนค่ะ โดดเด่นมากในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ เครื่องดื่ม เครื่องประดับ ความสวยความงาม วงการแฟชั่น เสื้อผ้าหน้าผม วงการบันเทิง นักร้อง นักแสดง พิธีกร งานออนไลน์ทุกชนิด การค้าการขายงานที่โดดเด่นมากที่เกี่ยวข้องกับการใช้วาทศิลป์ แต่ที่สำคัญนะคะ อาชีพนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นงานที่คุณรัก ทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุข เรียกว่าเป็นความชอบเฉพาะทางอะค่ะ งานที่คุณสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ จะสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ สร้างความสำเร็จ สร้างความสุขให้กับคุณค่ะ จะนำความโชคดีต่างๆมาให้คุณมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการได้รับความรัก ความเมตตา การได้รับการสนับสนุนส่งเสริม มีชื่อเสียงในทิศทางที่ดี เป็นเรื่องของเสน่ห์อะค่ะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่ดูดี คนที่มีบุคลิก หรือว่าภาพลักษณ์ที่ดูดีอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่ที่จะแบบ มีมีลักษณะของคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาอ่อนหวานนุ่มนวล รู้จักใช้วาทศิลป์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและคนรอบข้างค่ะ คืออยู่ใกล้ใครใครก็รัก อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เมตตา สำหรับเพื่อนฝูงนะคะ แวดวงสังคมของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะได้รับการยอมรับ ได้รับความชื่นชมในเรื่องของความสามารถพอสมควรค่ะ ไพ่พระแม่อุมานะคะ แน่นอนค่ะว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ย คุณเหนื่อยมาก่อนพอสมควร คุณไม่เคยกลัวความยากลำบาก คุณบุกบ่าฝ่าฟัน บุกบู๊ลุยทุกรูปแบบ จนมาถึงวันที่คุณได้รับชัยชนะ จนมาถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ ในคลิปนี้นะคะ หาก หากคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาฟังเป็นผู้หญิงนะ จะบอกว่าความโชคดีของคุณนะคะ คูณสามเลยค่ะ ไม่ใช่คูณสอง ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกน่ารัก มีเสน่ห์ มีความสามารถสูง มีความเข้มแข็งดุดันนะคะ คือ คือมีครบทุกรสใน ในตัวตนของคุณนะคะ เป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานแต่ว่าไม่ได้อ่อนแอ มีบุคลิกที่อ่อนโยน นุ่มนวล น่ารัก มีจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็ง แต่ว่าไม่ใช่คนที่แข็งกระด้าง ค่อนข้างจะลงตัวค่ะ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าก็มีความหมายคล้ายๆกันค่ะ แต่ที่โดดเด่นมากกว่าคือ ถ้าคุณยังโสดอยู่ อาจจะได้เจอผู้หญิงที่เก่ง มีบุคลิกน่ารักนะคะ แล้วก็จิตใจดี เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ หากเป็นผู้ชายในคลิปนี้นะคะ เอ่อ ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมามากมายก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินนะ มาถึงจุดจุดนี้ค่ะ มันเป็นจุดที่คุณค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าคุณยังรู้สึกขาดความเชื่อมั่น หรือว่ายังมีความกังวลสงสัย ยังมีความโลเลว่าสิ่งที่คุณคิดไว้อะค่ะ หรือว่าสิ่งที่คุณลงมือทำมาแล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ พลังด้านบวกในชุดนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ อยากบอกว่าความสามารถ พรสวรรค์ ความมุ่งมั่น สิ่งที่คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงวาระเวลาที่เหมาะสม ที่คุณจะต้องเปิดเผยตัวตน หรือว่าแสดงความสามารถนั้นๆออกมา ถ้าคุณได้ลุยไปแล้ว บุกเบิกไปแล้วนะคะ ลงมือทำไปแล้ว ความสำเร็จนะคะ อยู่กับคุณแล้วนะตอนนี้ อยู่กับคุณแล้วนะตอนนี้แล้วคุณยังมีความสามารถที่จะบุกเบิกไปได้อีกไกลค่ะ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ความสำเร็จมาพร้อมกับความสุข แต่คุณต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จค่ะ เหนื่อยแต่มีความสุข คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ได้ทำในสิ่งที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะค่ะ เราจะไม่เรียกว่างาน เราจะเรียกว่า เราจะเรียกว่าสิ่งที่สร้างคุณค่าค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพการงานอะไรก็แล้วแต่ เราจะเรียกสิ่งนั้นน่ะว่าการสร้างคุณค่า สร้างคุณค่าให้แก่ตนเอง สร้างคุณค่าให้กับส่วนรวม สร้างคุณค่าให้กับสังคม สร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้าง แล้วมันจะนำสิ่งดีๆค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณอีกมากมาย แต่ถ้าใครยังลังเลสงสัยยังขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ยังไม่มั่นใจว่าความรู้ความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ที่คุณมีอะค่ะ จะสร้างคุณค่าให้กับคุณได้จริงไหม จะสร้างรายได้ที่ดีขึ้น สร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างความสุขที่มั่นคงและก็ยั่งยืนให้คุณได้จริงหรือเปล่า คุณจะรู้ คุณจะรู้คำตอบนั้นก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำค่ะ ไพ่พระแม่อุมานะคะ สำหรับคนที่ยังลังเลสงสัยอยู่ คุณลุยได้เลยค่ะ คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ณ ตอนนี้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์คุณมีชื่อเสียงในทิศทางที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่หากคุณขาดความเชื่อมั่นนะคะ คุณแค่เติมพลังความมั่นใจลงไปแล้วก็ ลุยได้เลยค่ะ แล้วความสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คุณจะได้รับกับสิ่งที่คุณคู่ควรค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คู่ควรที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ พรสวรรค์ ความสามารถ ความดีที่คุณมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความสำเร็จนั้นๆเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ ได้รับความชื่นชม ได้รับความชื่นชอบ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่นจริงๆค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ